ไปเลย
อ่ะเรื่องนี้ก็ยังคงเล่นเป็นตัวเอง ยังไม่หลุดความเป็นโมอมีนาใช่ไหมคะในเรื่องเมืองแก้ว
ตั้งแต่โมอยู่ช่องเจ็ดมาโมไม่เคยเล่นเป็นตัวดีเลย เรื่องนี้ก็เช่นกันค่ะเหมือนเดิม แต่ว่าการแต่งตัวด้วยด้วยยุค การพูดการประโยค
เออ
สื่อสารมันอาจจะแบบว่า ก่อนหน้านี้ไงแต่อันนี้ก็คือแบบว่าก็ยังเป็นตัวเองอยู่
พอเป็นพีเรียดการพูดมันยากไหมสำหรับโมหรือว่า
ไม่ยากค่ะ ก็ยังไม่ยากแต่ว่าอย่างที่โมบอกอะค่ะ มันก็เป็นแบบ fix นิดนึงกับกับศัพท์บางคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า inner ต่างๆตัวเองหมดเลย
แค่ว่าเปลี่ยนชุดชุดไม่เหมือนเออ
เปลี่ยนชุดชุดเรียบร้อยหน่อย ก็จะเป็นแนวๆเนี้ยค่ะประมาณนี้เลยอะไรอย่างงี้ค่ะ
ก็เป็นอีกเรื่องที่แฟนต้องติดตาม
ใช่ก็ฝากติดตามเมืองแก้วด้วยค่ะ ขอบคุณชาวโซเชียลทุกคนนะคะ ที่ไลฟ์สดเมื่อไหร่ทุกคนก็จะเรียกว่าครูบัววันขอบคุณค่ะ แสดงว่าทุกคนติดตามขอบคุณค่ะ
มีคำชมอะไรไปด้วยอย่างนี้โมที่ต้องที่แฟนติดวิอะไรงานแต่เป็นคำชมในเรื่องเวลาเราพูด
ไม่มีค่ะ แต่ว่าคิดทุกคนชื่นชอบกับ character ที่โมเล่นก็ขอบคุณมาก ๆ แล้วค่ะ
อ่าอ่าโอเคทำเรื่องซันชาย
ค่ะ
ในฐานะผู้จัด
อุ๊ยเขินกับคำนี้เนาะ
เป็นไงบ้าง เป็นผู้จัดครั้งแรกของโมไหม่
ใช
อ่ะก็ถามว่าเป็นครั้งแรกในฐานะผู้จัดของโมไหม
ครั้งแรกในฐานะผู้จัดกับช่องเจ็ด
อ่าแล้วเป็นแนว
เป็นแนวไมโครซีรีส์เรื่องแรกของช่องเจ็ดแล้วก็โชคดีที่ได้น้องซันกับน้องชายมา ซึ่งเป็นนักแสดงของทางช่อง เป็นช่องเจ็ดแบบ original จริง ๆ เป็นการแบบว่าทำให้ช่องเจ็ดโดยตรงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กดดันกดดันไหมคะพอความท้าทายในการทำบอย
คือจริงๆถามว่าท้าทายไหม โมว่าด้วย ด้วย taste ของโมกับหญิงในการทำงานแล้วก็เอ่อการวางวางฟอร์มทีมต่างๆ แล้วก็การทำงาน เราศึกษาตัวน้องมาก่อน คือไม่ใช่อยู่ๆว่า โอเค fitting เปิดกล้อง
อืม
โมอ่ะใช้เวลาในการนัดพบเจอน้องมากันประมาณหนึ่ง ซึ่งบทซันชายเนี่ย ยี่สิบเอ็ด Day Sunshine ยี่สิบเอ็ด Day Sunshine เนี่ยค่ะ คือมันคือตัวน้องจริงๆ เราเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เป็นบทซีรีส์ใหม่ พล็อตเรื่องใหม่ เป็นทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันที่มีอยู่จริง ก็ก็เขียนขึ้นมาใหม่ และก็เขียนให้มันเป็นตัวน้อง ซึ่งถ้าจะพูดถึงใน part ของซัน ซันเนี่ยจะเป็นเด็กแบบว่านิ่งๆหน่อยยิ้มน้อยๆ เราเปลี่ยน character น้องมาค่อนข้าง ค่อนข้างสองสาม character ก็มาจบที่นักศึกษาแพทย์ แต่ว่าชายเนี่ยเขาจะ alert ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเจอโมอะ เราก็เอ๊ะ ด้วยความเป็นนักศึกษาเรียนอะไรดีนะ ก็ไปจบที่คณะดุริยางค์ก็เป็นเด็กเกี่ยวกับพวกศิลป์ดนตรีอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความ contrast ของสองคณะพอมาเจอกัน อีกมุมนึงต้องการความเงียบ อีกมุมหนึ่งฉันอยากซ้อมดนตรี อยู่ด้วยกันทำยังไง แต่ละวันทฤษฎีแต่ละข้อข้อข้อเนี่ยที่ตั้งกฎกันไว้มันจะถูกฆ่ากันไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น moment ซีรีส์เรื่องเนี้ยโมจะเสิร์ฟ moment มากกว่าที่จะเป็นความเร่าร้อนของวายจ๋าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้วฮอปแน่นอนค่ะ
เห็นว่าเรื่องนี้ทำกับแฟน
ใช่ค่ะ เออจริงๆ โปร production ที่โมทำอะค่ะ โมทำร่วมกันกับหญิง
เอาหญิง
พ่วงกับอยู่ทางนู้นค่ะ
อ่ะไหนๆก็มาแล้ว
แล้วก็ ได้ได้ให้ให้เขาอธิบายในส่วนของซันชายได้ค่ะ
ซีรีส์วายมาตั้งแต่
โอ๊ยขอโทษกับที่เรียกแบบนี้อย่าเอาไปลงนะคะ
ผู้จัดผู้เชิญค่ะมา
มานี่ค่ะ เออผู้กำกับ
เชิญค่ะ
อธิบายเรื่องซันชาย
ผู้จัด
แต่ว่าแต่ว่าฝากฝากนะคะ
เลยครับ
ฝาก ยี่สิบแปด นี้นะคะ ปล่อย teaser นะคะ ฝากชมด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะการทำงานกับ
ในเรื่องนี้
อ่ะไปอยู่ฝั่งนู้นไปอยู่ฝั่งนู้น
สวัสดีค่ะ
ในฐานะเป็นผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดทำเรื่องนี้
ใช่
โอ้ช่วยกันหน่อย
ใช่ค่ะอ่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับโปรเจกต์นี้
เป็นยังไงโปรเจกต์นี้ยากง่ายยังไงคะ
จริงจริงจริงหญิงมองว่าโปรเจกต์นี้มันมันเริ่มจากการที่เราผู้ใหญ่เห็นเห็นความน่าสนใจแล้วก็เคมีของน้องทั้งสองคนนะคะ ก็เลยบอกว่าคิดอยากจะทำให้เกิดโปรเจกต์เอ่อซีรีส์ตัวนี้ขึ้นมา ทีนี้ความยากง่าย
พูดดังๆพูดดังๆ
ความ ขอโทษนะคะไม่ถนัดเลยจริงๆค่ะ ความยากง่ายก็คือเอ่อช่วงด้วยความที่มันเป็นบทที่คิดใหม่ทั้งหมดอะค่ะหญิงก็เลยต้องมีการที่จะต้องเรียกน้องทั้งสองคนอะมามามาคุยกัน
เออ
เพื่อจะดูว่าโอเคเอ่อเสน่ห์ของน้องอยู่ณจุดไหน แล้วก็เคมีที่หลาย ๆ คนมองเห็นน้องจนเกิดเป็นแฮชแท็กขึ้นอะมันคืออะไร แล้วก็เราก็จับตรงนั้นนะคะมาลงในในบท ซึ่งพอมันลงบทแล้วเนี่ยพอตัวน้องอะได้เล่นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับกับเอ่อความความเป็นน้องทั้งสองคนอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เคมีออกมาดีจากที่ดูตัดต่อค่ะ แล้วก็ดูสนุกแล้วก็น่าติดตาม
กดดันไหมคะพอเป็นคู่วายคู่แรกของช่องเจ็ดที่เหมือนแบบเปิดตัว
กดดันทั้งคู่ค่ะ โมกับหญิงกดดันนั่งกุมขมับกันเลยว่า อุ๊ย คนจะชอบผลงานเราไหมเอ่อผู้ใหญ่จะชอบไหม ถ้าเกิดเราตัดต่อแล้วเราส่งเทปไปให้เขาตรวจ มันจะออกมาในเป็นเป็นแบบรูปแบบไหน แต่การตอบรับจากผู้ใหญ่ตอนเนี้ยค่ะ โมแบบก็หายเหนื่อยกันไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าขอบคุณที่ที่ชอบผลงานของโมกับหญิงที่แบบว่าทางทางผู้ใหญ่ได้ได้ดูก็แบบขอบคุณมากๆจริง ๆ ค่ะ หวังว่าซีรีส์ on เมื่อไหร่ก็อยากให้ทุกคนชื่นชอบเหมือนที่พวกเราตั้งใจทำออกมา
โมอย่างซีรีส์วายมันต้องมีเสิร์ฟ
ให้ได้ดีที่สุด
moment เราวางแผนไว้บางคน
ใน teaser ก็เสิร์ฟแล้วค่ะ
ซีอะไรอย่างนี้ ทางทางงาน
uncut เหรอคะ
ของเราเลทไหนคะ
ของเราเลทไหน
มีไหมเสิร์ฟไหม หลายคนแบบคาดหวัง
เลทเลทไหนคงบอกไม่ได้แต่รับรองว่า เห็นน้องมากกว่าที่คิดว่าจะได้เห็นแล้วกัน
ใช่ แล้วความความเซอร์ไพรส์คือน้องอ่ะ เวลาเข้าใกล้กันแล้วทำ moment อ่ะ น้อง take เดียวผ่าน แบบไม่น่าเชื่อ ซีนอื่นยังดูยากกว่ากว่ากว่าที่เป็นซีน moment อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง
แต่ก็ความยากง่ายมันมี เพราะว่าน้องอะใหม่ทั้งคู่แล้วน้องยังไม่เคยทำการแสดง เพราะฉะนั้นคิวแรกมันจะมีปัญหาเสมอ อันนี้ต้องเข้าใจ แต่ละแต่ทางเราก็เข้าใจก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถามถามคุณแฟนโมเขามีความตั้งใจหรือว่าแบบมีความแบบ สนใจกับเรื่องที่ทำอยู่เนี้ยมากน้อยแค่
อะไรนะคะ
คือโมเขามีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหนกับเรื่องนี้
จริงๆเขาตั้งใจมาค่ะตั้งแต่เขาเป็นคนเขาเป็นคนฟอร์มแล้วก็วางทุกอย่างด้วยตัวเองคืออย่างหญิงอะหญิงจะเป็นคนที่ดูในเรื่องของการถ่ายทำแล้วก็แล้วก็บทแต่ในเรื่องของเอ่อการการสกรีนอีกรอบนึงแล้วก็ในเรื่องของเคมีแล้วก็ในเรื่องของการแสดงน้องที่จะลง detail เข้าไปในเรื่องของการการเอ่อการการสอนน้องแล้วก็บอกว่าการจะถ่ายทอดสีหน้าลงผ่านทางเอ่อใบหน้าแล้วก็แววตาเนี่ยเขาก็จะลง detail ตรงนั้นไปให้รวมถึงการปรับ look น้องด้วยในในใน
แสดงว่าโมละเอียดมาก
ใช่ค่ะ
เอ่อ
โมปรับลุคน้องใหม่ทั้งหมด พาไปตัดผม พาไปแบบว่าดูแลตัวเอง โมซื้อมาร์กหน้าให้น้อง มาร์กเจ็ดวันทำให้พี่
ดุหรือเปล่าดุน้องไง
อะไรนะคะ
น้องน้องรู้สึกว่าเราแบบ
มีดุบ้างค่ะ มีดุบ้าง ถ้าเกิดว่า เราเห็นว่าเขาหลุดหลุดสมาธิ เราก็จะแบบว่า แบบดุเขา
ไม่แต่จริงๆหญิงว่าคนน่าจะแบบ
มีบ้าง
กลัวเพราะว่าเสียงเขาด้วยแต่ว่าแต่ว่าจริงๆเขาก็ก็ก็
อ่า
ก็ไม่ได้ดุหรอก
สอน
เราแค่พูดเสียงดังใส่เนาะก็
อ่า
อย่างนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
พอเป็นทำงานร่วมกันเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันตีกันไหมมีความขัด
ความคิด
ตี
แย้ง
ความคิดเราตีกันไหม
ค่ะ ตี
ใคร
ตี
ใช้คำว่าตีเลย
ใคร
ตี
ใช้คำว่าตีเลย
คือใช้คำว่าขัดแย้งกัน เถียงกันค่อนข้างบ่อย เพราะว่า
มันความคิดเราไม่ตรงกัน
ความต้องการ มันต่างกัน ความคิดหญิงมองว่าอันนี้ดีแล้ว แต่เราอยากได้มากกว่านี้อีก หรือเรามองว่าแค่นี้ดีแล้ว แต่หญิงบอกว่าไม่ได้ มันต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องมี มี
แล้วพี่หญิงต้องยอมใช่ไหมคะ
จริงๆหญิงว่า
คนละครึ่งค่ะ คนละครึ่ง คนละครึ่ง ทุกอย่างคนละครึ่ง
ยังไม่ได้เขาตอบเลย
ใช่ค่ะ คนละครึ่งทาง คนละครึ่งทางค่ะ
เราครึ่งทาง
แล้วคนละครึ่งทางค่ะ เพราะว่า มันจะต้อง อุ้ยสวัสดีค่ะ มันจะต้อง มันจะต้องดี แล้วก็มันจะต้องคุ้มกับสามปีที่หนูพยายามทำซีรีส์
เดี๋ยวว่าโปรเจกต์นี้ก็คือทุ่ม่กันมาสามปี
เอ อคือจริงๆไม่ใช่ค่ะ คือโมพยายาม พยายาม พยายามที่จะเป็นผู้จัดมาประมาณสามปีแล้ว วันนี้ก็ถือว่ามัน มันเป็นอีกหนึ่งก้าวที่โมคิดว่า โอเคก็ก้าวหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าก็ ถ้ามันจะสำเร็จอีกก็ฝากพี่ๆดู แล้วก็เอ็นดูน้องซันกับชายด้วย
อันเนี้ยมันอาจจะยังไม่ได้ได้เริ่มเนาะแต่ว่ามีแผนที่จะไปต่อแล้วหรือยังคะในเรื่องต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะแผนในใจถามว่ามีคิดไว้ก็แอบคิดแต่ว่า ขอรอดูกระแสวายจากพี่ๆก่อนว่าคือคือความความหวังของโมโมอยากให้ทุกคนชอบผลงานที่มันเป็นลายเส้นของโมกับหญิงจริงๆ คือทุกคนเห็นผลงานแบบเนี้ยการตัดต่อแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยก็คือให้ขอให้ทุกคนนึกถึงโมกับหญิงว่านี่คือเวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในฐานะที่ตอนนี้วายเยอะมากเรื่องของเรามันมีความแปลกใหม่หรือว่าจะเสิร์ฟอะไรที่ไม่เหมือนกับเรื่องอื่นๆที่มีก่อนหน้านี้ไหมคะสำหรับวายเรื่องนี้
ของเราซีรีส์เรื่องนี้เน้นความฮอปได้เลยเน้นความเป็น
อ๋อ
moment มิตรภาพทุกอย่างมีหมด แต่ถ้าจะให้เร่าร้อนร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ยน่าน่าจะยังด้วยวัยของน้อง แล้วก็เราอยากสตาร์ทให้เป็นแบบนี้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามลำดับขั้น อยากให้คนเสิร์ฟ moment
โอเคมาค่ะจะได้ดูเมื่อไหร่คะฝากเลยค่ะ
ก็เดี๋ยว teaser teaser จะปล่อยวันที่ ยี่สิบแปด นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวบอกวัน on อีกทีนะ
อ๋อ
ฝากดู teaser ด้วยค่ะว่าว่าดูแล้วเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาได้ว่าแบบว่าเออดูแล้วอยากดูต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าทำกันเสร็จดึกดื่นกันเลยละค่ะ <laughs> ฝากด้วยค่ะตั้งใจมากจริง
ไว้ติดทีมเทรนอันดับหนึ่งแล้วนะ
ๆใช่ค่ะ ก็ฝากน้องๆด้วย คือจริงๆ
ไปปั่นหน่อย
คนที่ได้ส่วนใหญ่ก็เป็นซันกับชายนี่แหละค่ะ ฝากเอ็นดูน้องด้วย
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ